สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ วันหวยออกนะครับ วันนี้ ก็คงจะผิดหวังกันนะครับสำหรับ กับผมนะครับโกสัมพีนะครับ ให้ไป 07 นะครับ 79 ก็ออก 57 นะครับ สำหรับสูตรนี้มาต่อกันเลยนะครับมาต่อสูตรหลักสิบล่างนะครับ ผัง ที่ 1 และก็ผังที่ 2 นะครับ ผังที่ 1 มี 8 สูตรนะครับ สูตรละ 2 ตัวก็มี 16 ตัวนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะโพสต์อีกผังที่ 3 แล้วก็ผังที่ 4 นะครับเผื่อว่าเราจะมีตัวดับหลักสิบเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ครับมาดูวันนี้นะครับ วันนี้ เลขออกนะครับ57นะครับ สูตรที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้นะครับ ผมก็ให้ ดับนะครับ9นะครับดับ9ที่ <laughs> ผ่านมานะครับ แล้วก็ มันออก57นะครับนี่นะครับเลขออก57ตรงนี้นะครับ แล้วก็วงตรงนี้ไว้เลยนะครับเลข5เนี่ยผมบอกแล้วว่าผิด2ตัวมันอาจจะมาได้นะครับ3ตัวนี้ก็ใช้เป็นตัวดับนะครับ3ตัวก็มีแน่นะครับถ้างวดต่อไปเนี่ยอย่างเนี้ย904เนี่ยมันอาจจะเป็นอีกตัวนึงก็ได้ มันอาจจะเป็น1ตัวก็ได้นะครับ ครับผังที่2ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เพราะที่ผ่านมาก็2กับ3นะครับ ผ่านมา2กับ3ก็ออก57ไปนะครับ มาดูงวดต่อไปเลยนะครับต่อไปนี่ผมคำนวณไว้แล้ว นะครับผมคำนวณไว้แล้ว ก็9ก็ยังเป็นตัวดับอยู่เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ9มีกี่ตัว ใน8สูตรเนี่ยมี1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวก็มั่นใจได้นะครับ9ดับหลักสิบได้นะครับ0มีกี่ตัว0มี1ตัว2ตัว3ตัวนะครับ3ตัว4ก็มี3ตัว พวก3ตัวนี้ก็ ยังทิ้งไม่ได้นะครับ ทิ้งไม่ได้นะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ สูตร แล้วก็สูตรผังที่2นะครับ1นะครับ1มีกี่ตัว1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับสูตรผังที่2นะครับ แต่งวดต่อไปเนี่ยผมเด่น1กับ4นะครับ แต่หลัก10มันดับนะครับหลัก10มันดับ ถ้าชอบจริงๆนะครับผมก็จะเอาไว้หลักหน่วยนะครับ1นะครับ แล้วก็4ตรงนี้ก็ผมก็ยังไม่ทิ้งนะครับผมจะเอาไว้หลักหน่วยนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ คือสูตรคือผังที่1แล้วก็ผังที่2มาทำความเข้าใจกับท่านที่ยังคำนวณไม่เป็นอยู่นะครับ ถ้าเราจะเอางวดวันที่นะครับ วันต่อไปก็ออกวันที่1ตุลานะครับเราก็เอาวันที่1กันยามาคำนวณนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่คำนวณนะครับ มาตีผังไว้แล้วแต่ยังไม่คำนวณนะครับ งวดอันนี้คืองวดวันที่ คืองวดวันที่1ตุลานะครับถ้าเราจะเอางวดวันที่16ตุลานะครับ เราก็เอาที่ออกสดๆร้อนนี่เลยนะครับ16ตุลาแล้วก็เอา16กันยามาคำนวณนะครับคำนวณล่วงหน้าเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ สูตรหลักแสนเนี่ย2นะครับ เป็น2แล้วมาวางไว้ยังไง แล้วก็ดูสูตรนะครับ2 2ก็5 6นี่นะครับ เนี่ยนี่อันนี้คือตัวเทียบนะครับ5 6เราเขียนไว้เลย5 6ตรงนี้แหละ นะครับ ยกขึ้นก่อน5 6นะครับ แบบนี้นะครับ คำนวณต่อไปจนได้8สูตรนะครับ8สูตรจนมาถึงนี้แล้วก็มานับที่ผมบอกไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ9กับ1ดับหลัก10นะครับ0กับ4อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ1ก็ทิ้งไม่ได้4ก็ทิ้งไม่ได้แต่ว่าต้องเอาไปหลักหน่วยนะครับ ครับ ยังไงก็ ต้องดูผังที่3ที่4ที่ผมจะโพสต์ต่อไปนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ คลิปนี้สั้นๆนะครับ5นาที เดี๋ยวผมจะโพสต์เลขดับทั้งบนทั้งล่างต่อไปนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับกับผมโกสัมปีครับ